สิบสอง นิสัยที่คนประสบความสำเร็จมักมีเหมือนกัน ข้อหนึ่ง พวกเขาใจเย็น ข้อสอง พวกเขามีความกระหายอยากเรียนรู้ตลอดเวลา ข้อสาม พวกเขาคิดตรึกตรองอย่างดีเวลาจะทำอะไร ข้อสี่ พวกเขาจะพูดและแสดงออกด้วยความมั่นใจเสมอ ข้อห้า พวกเขาใช้ภาษากายและโทนเสียงในเชิงบวก ข้อหก พวกเขาสร้างความประทับใจแรกพบที่ดีเสมอ เจ็ด พวกเขาจะหาชัยชนะเล็กๆให้ตัวเอง แปด พวกเขาเข้าใจความกลัวและเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการมัน เก้า พวกเขามีความหนักแน่นอ่อนโยนและเข้าถึงง่ายๆ สิบ พวกเขามีความกตัญญู สิบเอ็ด พวกเขาส่วนใหญ่ซื่อสัตย์และมีคุณธรรม สิบสอง แม้พวกเขาจะทะเยอทะยาน แต่ก็ขอบคุณกับสิ่งที่มีอยู่